Confirm ดวงชะตาชาวราศีมิถุนในปี 2566 คลิปนี้ละเอียดชัดเจนครอบคลุมแม่นยำทำนายแบบเจาะลึกในปี 2566 ทำนายด้วยโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ฮินดูโหราศาสตร์ภารตะโหราศาสตร์สากลเรียกได้ว่าท่านหาการดูดวงโหราศาสตร์ครบถ้วนอย่างนี้ที่ไหนไม่มีแน่นอนครับเอาละครับก่อนอื่นเลยครับผมฝากทุกท่านช่วยกดแชร์ฝากกดติดตามกดมอบดาวให้กิจ confirm หน่อยตรงนี้จะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาละครับชาวราศีมิถุนเรามา confirm ดวงชะตาของท่านกันเลยดีกว่าครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนจัดเป็นราศีที่ดวงดีมากๆในปี 2566 เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นจะโคจรเข้าสู่ภพราภะหมายถึงลาภผลดาวพฤหัสหมายถึงโชคลาภก็หมายถึงโชคลาภจะมีลาภผลคุณจะมีโชคทำอะไรคุณจะสำเร็จช่วงที่ผ่านมาคุณเองเนี่ยมักจะเจอคนหน้าไหว้หลังหลอกอยู่นอกบ้านคนอื่นก็ชื่นชมเป็นที่รักใคร่แต่คนรักคู่ครองหรือคนในบ้านกลับดูถูกคุณเหยียดหยามพูดให้คุณช้ำใจเสมอๆแถมนินทาลับหลังพยายามทำตัวข่มให้คุณหมดศักดิ์หมดสีเวลามีปัญหาคับอกคับใจจะพูดปรึกษาใครก็ไม่ได้ต้องเก็บอัดอั้นไว้ในใจคนเดียวคิดมาเมื่อไหร่ก็เบื่อหน่ายกับชีวิตตนเองคนราศีมิถุนเนี่ยเป็นลักษณะของคนคู่ครับเพราะฉะนั้นคุณเองจะเป็นคนที่เหมือน2บุคลิกคือภายนอกจะเป็นคนมีความสุขแต่ภายในจะเป็นคนอมทุกข์คุณมักจะแสดงออกภายนอกให้คนเห็นว่าคุณมีความสุขคุณเป็นคน happy ชีวิตดีแต่ในความเป็นจริงมันกลับไม่ใช่เลยข้างในเนี่ยมันเจ็บมันซึมมันร้องไห้มันน้ำตาตกในมันผิดหวังชีวิตที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นแต่ต้องบอกว่าหลังจากนี้ชาวราศีมิถุนจะดีขึ้นมากโดยเฉพาะหลังจาก 19 เมษายน 66 เมื่อดาวพฤหัสเข้าสู่ราภะได้ตำแหน่งราชาโชคคุณจะมีโชคได้โชคง่ายๆโชคมาแบบซ้ำมาแบบซ้อนได้แล้วได้อีกเป็นจังหวะที่ดีต้องบอกอย่างนี้ดาวพฤหัสในภพราภะหรือภพที่ 11 จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีวิชาความรู้จากที่ผ่านมาไม่สนใจแล้วเรื่องการหาความรู้ไม่ค่อยอยากเรียนไม่ค่อยอยากทำงานแต่ในระยะหลังจากดาวพฤหัสเข้าสู่ราภะของชาวราศีมิถุนคุณจะคงแก่เรียนคุณจะมีวิชาความรู้ความจำคุณจะเริ่มกลับมาจากที่ผ่านมาหลงหลงลืมลืมมันจะดีขึ้นและความมั่งคั่งร่ำรวยจากการทำมาหากินเนี่ยจะเข้ามาหาคุณแบบไม่ขาดสายที่ผ่านมามันขัดสนนะเงินมันมาแล้วมันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ตอนนี้กำลังจะดีขึ้นแล้วถ้าคุณอายุเกิน 32 ขึ้นไปตามตำราคัมภีร์โบราณฮินดูเขาบอกเลยนะฮะคุณจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของช้างม้าวัวควายมากมายแต่ถ้าในตำราปัจจุบันก็หมายความว่าคุณจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของรถจะได้รถใหม่หรือจะมีเงินมีทองจากการค้าขายรถหรือจะมีโชคลาภจากเลขที่รถแล้วยังมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเพราะฉะนั้นครับคนที่เกิดในราศีมิถุนคุณเล่นโซเชียลเลยนะฮะคุณจะมีโอกาสเป็นคนชื่อเสียงโด่งดังแล้วมันจะมาจาก2อย่างนะฮะ1คือทำให้คนตลกขบขันคุณ 2ทำให้คนมีความรู้จากตัวคุณ ความรู้จากชีวิตของคุณประสบการณ์คุณก็ใช้ได้เหมือนกันจะทำให้คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง คุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่มีโชคดีตลอด 1 ปีนับจาก 19 เมษายน คุณจะมีทางได้เงินโดยไม่ต้องใช้ความมานะพยายาม ในคัมภีร์พระหัสบดีชาดก บอกว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งลาภภพที่ 11 จะเป็นคนที่มั่งคั่ง จะมีทรัพย์มากขึ้นคัมภีร์ผลทีพิกากล่าวว่า คุณจะมีโอกาสร่ำรวย มีโอกาสได้เลื่อนขั้นตำแหน่ง มีลูกน้องบริวารและยวดยานพาหนะ จะเป็นคนที่มีคนรู้จักจะได้บุตร เป็นคนที่น่าเชื่อถือ จะเจริญก้าวหน้า แม้จะมีการศึกษาไม่สูงนักก็ยังสำเร็จได้ หรือจะโชคดีในด้านความสำเร็จนะครับ ในคัมภีร์ชามัตกะจินดามณีกล่าวว่า คุณจะเป็นเจ้าของเครื่องเพชรหรือเครื่องทอง นั่นหมายความว่าในปี 66 นี้จนถึงต้นปี 67 คุณจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของทองคำหรือเพชรนะครับ จะเป็นคนที่มีสติปัญญาและสามารถอุปถัมภ์ค้ำชูพ่อแม่ได้ จะมีโอกาสมีลูก คุณจะใช้จ่ายเงินทอง ไม่ใช่เพื่อความสุขและความสำราญของตนเอง แต่เพื่อความสุขของคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดวงชะตาของคุณเนี่ยไม่ว่าจะมีอะไรร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นบาปกรรม คนทำคุณไสยดาวพฤหัสบดีเป็นประธานสุปเคราะห์เข้าไปสถิตภพที่ดีคือลาภะของคุณแล้ว จะปกป้องคุ้มครองคุณอย่างดีแน่นอนโดยเฉพาะลาภผลและการทำมาหาได้โดยทั้งสิ้นทั้งปวงเลยนะครับ ดาวพฤหัสบดีบริสุทธิ์มากอยู่ในตำแหน่งราชาโชค เพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองแบบไม่ต้องออกเหงื่อแรงมากกว่าปกติทำมาหากินอะไรก็จะดีขึ้นจะร่ำรวยมั่งคั่ง และมีความสุขสบาย เพราะฉะนั้นขอ confirm เลยว่ามันสามารถทำนายไปในทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ภพ11 คือภพราภะจะมอบคุณงามความดีเหล่านี้ให้แก่ชาวราศีมิถุนอย่างแน่นอน confirm เลยนะครับ อยากดูดวงกับหมอกฤษ confirm อย่างละเอียดกดที่เบอร์ 1900111230 ขอย้ำอีกครั้งนะครับ 1900111230 นะครับ ถ้าท่านอยากจะเสริมดวงให้ดวงชะตามันดียิ่งกว่านี้แล้วล่ะก็ผมแนะนำกำไลกฤษ confirm ของผมนะครับ ท่านหามาใส่ซะ จะหนุนนำดวงชะตาท่านทั้ง 12 ราศีนะครับ เพราะมีสัญลักษณ์ 12 ราศีอยู่รอบวงเลยทีเดียวนะครับ พร้อมทั้งมีคาถามหามงคลถึง 11 บทท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองดวงตกมีอุปสรรค ลองใส่กำไลนี้ดูนะครับรับประกันท่านจะพึงพอใจและพบอะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนเลยทีเดียว confirm นะครับเพียง 1,111 บาท ค่าจัดส่งฟรีนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0859743945 หรือพิมพ์ข้อความในเพจเลยนะฮะเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ